สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้านักลงทุนนะคะ วันนี้ป้าก็จะพามาอัปเดตราคาเหรียญคริปโตในแอป BITKUB นะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ วันนี้กระดานในภาพรวมนะคะ กราฟก็จะเป็นสีแดงเสียเป็นส่วนใหญ่นะคะมีสีเขียวสลับปะปนมาเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรนะคะ มันก็เป็นธรรมชาติของกราฟนะคะ ที่จะมีขึ้นมีลงกันอยู่อย่างนี้นะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีขึ้นไม่มีลงเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยเก็งกำไรนะคะ หรือว่าซื้อเพื่อถือรอกำไรเนาะเอาละค่ะ เริ่มต้นกันที่ Bitcoin นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,699,999 บาท Ethereum 51,342.2 XRP 15.54 LTC 5,722 BCH 15,115.46 USDT 32.43 BNB 7,865 XLM 11.55 ADA 35.14 BSV 6,290 WAN 37.19 OMG 160.63 ZIL 5.0133 SNT 3.42 CVC 13.88 LINK 815.81 IOST 1.49 ZRX 42.47 KNC 75.82 RDN 21.4 ABT 4.83 MANA 27.8 INF 1.06 CTXC 292 SIX 1.1599 JFIN 6 EVX 24 POW 12.35 DOGE 1.659 DAI 32.15 USDC 31.91 BAT 31.32 BAND 386.25 KSM 13,484.72 DOT 977.06 NEAR 154.72 SCRT 83.46 GLM 14.73 YFI 999,987.99 UNI 876 AAVE 9,949.97 ค่ะ ก็ เสร็จสิ้นการอัปเดตราคาเหรียญคริปโตในแอป BITKUB นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยง การลงทุนทุกๆการลงทุนมีความเสี่ยงทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะลงทุนอะไรก็ตาม รวมไปถึงตลาดคริปโตก็เช่นกันนะคะ ตลาดคริปโตมีธรรมชาติคือมีความผันผวนสูงค่ะ ลงต่ำขึ้นสูงนะคะ ราคามีความผันผวนมาก เป็นตลาดที่โหดร้ายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นักลงทุนนะคะ หน้าใหม่มือใหม่นะคะ อาจจะเก่าจากที่อื่นแต่มาใหม่ที่คริปโตนะคะ ก็ควรที่จะศึกษาหาความรู้นะอยู่สม่ำเสมอนะคะ และก็วางแผนการลงทุนให้ดีนะคะ เพื่อที่จะควบคุมความเสี่ยงนะคะ ของการลงทุนของเราเนาะ เอาละค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้ามีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ คลิปของป้าเนี่ยย้อนกลับไปดูได้นะคะ จะมีการทำคลิปในสไตล์ของการอัปเดตเหรียญนะคะ คลิปการวิเคราะห์กราฟ คลิปเล่าประสบการณ์นะคะ คลิปอธิบายวิธีการลงทุนนะ คลิปเกี่ยวกับการบริหารความเสี่ยงนะคะ ก็มีหลากหลายนะคะ สามารถ กดกลับไปดูย้อนหลังได้นะคะ เอาละค่ะ พอหอมปากหอมคอนะคะ วันนี้ ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ